สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่เพี้ยนนะคะ แม่เพี้ยนงวดที่ผ่านมาเพิ่น ฝันว่าปิงเกาะขาเพิ่นสองโตเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ไว้882นะคะ เพิ่นก็โชคดีนะคะแล้วเพิ่นก็ฝันดีว่าได้ปลาคอใหญ่นะคะ เลขก็ออก3ตัวท้าย882นะคะ งวดนี้ นนทิยาสัมภาษณ์ไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ย้ำให้หางเดียวแล้วก็โตกันหางเดียวนะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ้งไปชมน้ำกันเลยค่ะ นะคะ
ผู้ใดเฮ็ดด่วนแล้วก็เลย
อ๋ออวนบ่มีบ่แม่
บ่มื้อนี้บ่มี
มื้อนี้บ่มีอวนเลยได้มาหา
แม่น
หาปูหาหอย
มันมารอบสองมันเลยแล้วแล้วก็เลยมา
โอ้อวนมารอบเดียวบ่แม่
มันนี่มารอบเดียว
อ้าพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งเบิ่งดูแม่เพี้ยนได้หอย
ไปหอยตำเดียว
อะไรมันยังอยู่ในถุงนี่
อันนั้นอันโทรศัพท์แล้วนะ
เอา ตั้งขวดน้ำหนูก็นึกว่าหอยในถุงน้ำ
หาอยู่หากินของชาวบ้านเฮา
เอาไงเนี่ย
บ่รู้ได้นี่ว่าเป็นแม่เพี้ยน ลุงเฮงเล่าว่าเขาเจ้าหาปูหาหอยไปถ่ายบรรยากาศถอสั่นจอดจอดก็เลยจอด
หาดอกบ่หาไม่ดอก
เป็นหยังก็แม่
มันบ่ค่อยนี่มันน่ะหมดแล้วมันอยากหมดแล้วเขาเจ้ามาหาอะไรหมด
โอ้มีคนหารอบนึงแล้ว
เจ้ามาหาอะไรหมด
ว่าไปหน้า เขาก็บอกหอยเฉลี่ยเลยเพื่อน
นี่ดินั่นยังถืออยู่นั่นดิ อันนี้ ดิ
หอยเชอรี่บ่เอา
ดิ เอาแตาหอยหยัง
เอาแต่หอยเวียน
บ่มีหอยขมบ่แม่
หอยขมก็อืด หอยขมก็บ่ค่อยมีดอก
เอาสิไปหาปลาเพิ่นดิบานี่
อยู่หาปลา
หกล้อนั่นนะ
เออนั่นล่ะก็ฝันรอบนั่นล่ะรอบเดียวล่ะ นี่หันมีโซก็สิได้ซ้ำก็สิได้อยู่ดอก
เลยครับ
มันเป็นเลขหยังหึ
66116อ่ะ
ซื้อได้บ่หลานเป็นมันคู่มันเกิด
เลขวันคู่661ให้16กันบ่
เออเงี้ยตาย
แม่ตาย
ได้ไอ้เนี่ยมาหาหมอให้สิหอยเชอรี่
เงี้ยไปต้องเหยียบแมวจ้ะ
โอ้ผู้หนึ่งเอาหอยเชอรี่ผู้หนึ่งเอาหอย
เหยียบแมวเลยเนี่ย
ผู้หนึ่งเอาหอยเชอรี่ผู้หนึ่งเอาหอยอัน หอยเวียน
หอยเชอรี่
ไปแล้วไปแล้วพอเฮง เพิ่นพอเฮงมาไปหาอัน เพิ่นโหดพักของพอเฮง
ได้ตัวเดียวละ
แล้วแม่เพี้ยนได้ลอตเตอรี่ไปค่ะงวดนี้
บ่
บ่ได้ซื้อลอตเตอรี่มันบ่ค่ะ
มันบ่มันหวดมันบ่มัน
บ่ฝันว่าได้สอนปูสอนปลาบ่แม่
บ่
ฟังเด้อพี่น้อง FC ให้นนทิยาตามให้ก็ตามแม่เพี้ยนว่างวดนี้บ่ฝันบ่มัน
บ่มันหวดนี่บ่มัน
ที่ฝันว่า เกี่ยวรถหกล้อเนาะก็เป็นเลขทะเบียนถ้าจำบ่ผิดเป็นเลขทะเบียน16หรือ61ก็
1661เลย
6116ตีรวย
เออ
6116 นะคะมีซ้ำนั่นนะคะแม่เพี้ยนว่า
เออ เออมีสำนันละ
บ่มันก็เลยบ่ลงทุนนะคะ หากว่าได้ฟันเป็นตาได้เป็นตามั่นแม่แล้วจังสิบอกให้ลงทุนนะคะแล้วแต่พ่อแม่พี่น้อง FC จะพิจารณานะคะแม่แล้วว่าบ่รู้สิซื้อได้บ่ได้มันเป็นเลขวันคู่นะคะ
ฟันได้ตัวเดียวละ
ตัวเดียวโคโล1661นะคะ บ่ยับขึ้นยับลงบ่แม่
หาหนึ่งเจ้
51บ่ค่ะโตกัน
หาหนึ่งลองเบิ่งตัว
แม่เพี้ยนว่าค่ะโตกันกะหาหนึ่งล่องเบิงนะคะ เพิ่นบ่มั่นใจ บ่เว้าหลายนะคะเว้าน้อยๆฝันซ้ำนั่นบ่ฝันหลายนะคะ
เพี้ยนว่ามั่นใจไปเลยนะครับเนาะ
ส่วนมหันเพิ่นฝันดีได้เพิ่นมั่นใจเนาะสอนน้ำบวกเดียวได้ปลาคอใหญ่เนาะซื้อเลขไว้ก็มีแต่882เพิ่นเลยมั่นใจงวดนี้เพิ่นว่าบ่มั่นใจเนาะคะ
เออ ครับวันนี้ว่ามั่นใจเพิ่นก็ ตอนไปขี่รถใหญ่นะครับรถหกล้อ
รถหกล้อทะเบียน1661มันเป็นเลข4โตนบ่
หนึ่ง แม่นครับ
เลข4โตแต่มันเป็นเลขตัวเดียวกันบ่
แม่นครับ
1661มันบ่
แม่นครับแล้วก็
คล้ายๆว่าเพิ่นจงใจจะให้กลับมันบ่ย่านบ่กลับก็เลยเป็นเลข1661
แม่น ย่านแม่นอยู่ <laughs> แล้วก็อัน
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ฝันอีก
เพิ่นว่าอันกันไว้15ว่าจังซั่นว่านะครับ
เพิ่นว่ากันไว้หา115เพื่อมันลดลงเนาะเป็นเลขลดเนาะ
ครับ
ตามวิถีชีวิตชาวบ้านเด้อค่ะนะคะแถวบ้านนนทิยาจะเป็นแบบนี้นะคะอยู่อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
โอ้หอยก็แบบนี้ครับ
มันหาหอย ว่ามื้อนี้บ่ได้มัดอวนนะคะบ่ได้มัดอวนเพิ่นก็มาหาหอยกันนนทิยาขึ้นหน้าจอให้แล้วไม่เพี้ยนว่าฝันบ่เป็นตาได้เงินนะคะบ่คืองวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาฝันได้ปลาใหญ่ ปลาคอใหญ่นะคะเพิ่นก็ซื้อเลขไว้882ได้ปลาโตใหญ่ๆนะคะ งวดนี้ฝันตั้งแต่ต่องวดนะคะ ฝันเกี่ยวรถหกล้อทะเบียน6116เพิ่นว่าย่างกันกับกันหา115นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ คือเป็นตามีกบ
อืม
เป็นตามีกบ
อยู่แล้วก็หูนะ นี่นะเพิ่นว่าขวดเคลียร์กิน ทำมาหากินขวดเคลียร์ ว่ามันเคลียร์ตะไคร้ที่คนก็เคลียร์เป็น
เพิ่นหาหอยแม่ลุง
ฮะ
หอยมันจำศีลแหม
มันจำ
หอยจำศีลมันอยู่ใต้ฟางเด้อ
ถึงว่า บ้านเฮานี่สลัดหากินนะครับ
หอย
หัวหอย หัวหอยนี่ จริง
เพิ่นบ่เอาหอยเชอรี่เพิ่นเอาแต่หอยอันหอยเวียนหอยเชอรี่เพิ่น
วิถีชาวบ้านนะ
ที่เห็นว่า
บ่เอาเพิ่นเลือกเอา
แม่นบ่
จ้าหอยเชอรี่เพิ่นปล่อยไว้
นึกว่าเพิ่นบ่เห็นหู
เห็นเพิ่นบ่เอาเพิ่นบอกหนูอยู่ว่าเพิ่นเอาเป็นบางอย่างนะคะ
เห็นอยู่ เราต้องหอยเวียนหน่อยท่านหอยจูบหอยเวียน
ว่า
อ้าวสรุปในคลิปนี้เลขแม่เพี้ยน1661นะคะเพิ่นบอกว่าโตกันนี่กัน
ปัญหาหนึ่ง
5115นะคะเพิ่นว่างวดนี้ฝันบ่
ตัวเก่าเลขเก่านะครับยังเป็นเลขเก่าอยู่
เพิ่นฝันตั้งแต่ต้องงวดฝันว่า
ไม่
ฝันเกี่ยวรถหกล้อเนาะ
ครับผม
เลข
1661ติ
รถหกล้อคันนั้นทะเบียน 1661 แม่เพี้ยนว่าเราก็บ่ฝันว่าได้ปูได้ปลาเพิ่นเลยบ่มันคืองวดที่ผ่านมานะงวดที่ผ่านมาฝันว่าได้ปลาเพิ่นเลยมั่นใจว่าเลขจะเข้านะคะ
แม่นครับ
ฝันว่าปิงเกาะขาเลยมั่นใจว่าจะมีโชค งวดนี้เพิ่นว่าย่างโตกันก็5115นะคะ
เอา5115เลขทะเบียนรถเพิ่นบ่
โตกันเพิ่นว่าเลขรถมันอาจจะลดลงจาก61อาจจะเป็น5115เพิ่นว่ากันไว้ก็มีซ้ำนี่แหละเพิ่นว่ามันบ่คืองวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมามันฝันดี
โอ้ตกกัน โอ้เพิ่ นบ่มั่นใจ
เพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นเลยบ่อยากเว้าย่านเลขบ่เข้าย่าน FC ว่า
ย่าน FC
แม่นเพิ่นเป็นคนคิดมาก
เสียหลักนำ เพิ่นเป็นคนเกรงใจคนเนาะ
แม่นเพิ่นเกรงใจเฮาก็เลยสรุปให้นะคะ
คนเกรงใจคน บ่แม่นว่าเพิ่นบ่อยากให้เด้
เพิ่นอยากให้อยู่
เกรงใจคันบ่อีหลีเพิ่นสิบ่เว้า
แม่นครับ
เพิ่นมั่นใจดีเพิ่นยังสิเว้า
ถ้าบ่มั่นใจเพิ่นสิบ่เว้า
เดี๋ยวซี่เห็นว่าไปถามแล้วเพิ่นบ่บอกนะว่าแม่นนะครับ
บ่แม่นเพิ่นอยากบอกอยู่แต่ว่าเพิ่นย้านคันบ่เข้าเพิ่นย้านว่าตั๋ว
เพิ่นบอกอยู่
แม่นครับทั้งหมดเลยไป
แม่
ผม
สัมผัสบรรยากาศ
เพิ่นก็ว่า
20-30 โลนะครับไปกับมี่ ไปแล้วว่าได้นะครับบางที่ก็เขาแม่นว่าหมอรวยไปแล้วเอาคลิปบ่มีเลขมาให้นะครับ
61
บางที ก็80โล100โลก็มีไปกลับ 200โลก็มี
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับแต่มื้อนี้มาก็ถือว่าได้บรรยากาศ
ที่ ครับ
ตัวเลขของเพิ่นก็1661
นะคะ
1551
แม่นครับผม
ของแม่เพียร
ก็ซ้ำมาเลข2คู่หนึ่งเพิ่นคือเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นว่าจะซื้อได้
แม่นครับ
แม่น
บ่เลข6116เป็นเลขวันคู่ตามความบอกของแม่เพี้ยนเพิ่นว่าจะซื้อได้บ่ถ้าซื้อบ่ได้ก็ให้ซื้อ5115เพราะว่าบ่ได้เป็นวันคู่
เดี๋ยวบนคู่เนาะ
ลดเอา
ลดลงมาเพราะมันเป็นเลขรถเพิ่นว่าเพิ่นก็ว่าซ้ำนี่ อ้าวให้โชคให้มานเด้อ
ก็สิบ่ได้สัมภาษณ์นะมันหันของใจทั้งพุ่นนะ
เห็นยังไงเด้อ
ไปหาหยังทางพุ่น
บ่เพิ่นนั่นปลูกอีหยังซั่นนี่
ปลูกหยังมันนี่สรุปว่า
เพิ่นคือปลูกไว้สูงแท้
มันปลูกหยัง
เพิ่นปลูกบักแตง
ปลูกแตง
โอ้นะครับ
เพิ่นปลูกบักแตงครับ
บ้านนี่เป็นบ้านเกษตรเนาะ
เกษตร
ทำอยู่ทำกินทำมาหากินเศรษฐกิจพอเพียงใช้ชีวิตแบบ เศรษฐกิจพอเพียงบ้านๆเด้อพี่น้องคลิปนี้แนวทางของแม่เพี้ยนกะ 1661 1551นะ
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ 1661
เรื่องเพี้ยนก็ยังเป็น
คะ